สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้องเนาะ แดดแต่เช้าขนาดพี่น้องมื้อนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง เนาะฝนตกแห้ง แต่ว่าอยู่บ้านปังบ่แห้งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิ เอาไปต่อใส่กับคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาถ่ายตั้งแต่ก่อนบ่ทันได้ ตัดต้นม่วงพี่น้องเนาะคลิปตัวนะ เฮากินข้าวเช้ากับเฒ่าแม่ แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้ลงเนาะมื้อนี้เฮาก็สิได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนั้นมื้อนี้ก็ช่วงน่ะคลิปหลายก็เลยบ่ได้ลงเนาะเรื่องของเรื่องนะ ก่อนเฮาสิตัดต้นม่วงนั่นแหละเนาะ บาดนี้มื้อนี้บ่มีคลิปพี่น้องเอ้ยกำลัง ก็เลยสิเอามาต่อใส่กันลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ เบิ่งคลิปเก่าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ยังบ่ได้เฮ็ดคลิป หังกะสิถ่ายนี่แหละพี่น้องเนาะน้อยเดียวนี่ <laughs> แล้วก็สิเอาไปต่อใส่กับคลิปไอ้กินข้าวเช้า กับเฒ่าแม่เนาะจังไดก็ อย่าเผา หายกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะ เอาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องกินข้าวเช้ากับเฒ่าแม่มื้อนั้นเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อฮะ
ยังติดนะแก้มนะ ยังติดนะแก้ม
<laughs> ขี้ตมนั่นน่ะ ต้องดึงขี้ตม ดึงหญ้าปากเขา
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
โป่งใส่ออกแล้ว
ออกแล้ว กินข้าวเช้านำกันมีเมนูเฮ้ามาเนี่ย
แกงหอยแล้วก็ปิ้งปลา แล้วก็ส้มเห็ด
มีทั้ง ส้มเห็ดปวกพี่น้องเนาะหลานสาวเอามาให้
ส้มเห็ดปลวกหลานเช้ามาให้
เจนนิเฟอร์เอามาให้ อ่อมหอยปิ้งปลาจ้ำแจ่วพี่น้อง อาหารเช้าทั้งหมดเนี่ย มีแต่เนี่ยแซ่บๆเว้าไปนำกินน้ำลายไปนำเนาะ
มาเด้อมากินนำกันเด้อ อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเนาะสุขุสุคน
กินข้าวสวย
กินข้าวสวยมื้อนี้
สดมังก่อน
มาเด้อเอ้ยมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำน้องเด้อเนาะ กับ เอฟ ซี เฮาเบิดสุขุสุคนพี่น้องสุหมองสุบอล
มาโท
มากินมาแซ่บมานัวน้ำกันเนาะโอ้ถ้าแม่จูบหอยจุดๆแซ่บขนาดว่าซั่น
แซ่บขนาด มีใครกิน
มาพี่น้อง
มามากินนำกัน
โอ้ยเอา
แซ่บแซ่บ เป็นแนวแซ่บแซ่บ
เป็นคือเรื่องอันนี้ ตกใจหมด งุบงับเลย
ปูมันถอน
มาพี่น้องมา เช้าน้ำกันปิ้งปลาดุกมื้อนี้ เนี่ยปลาดุก อ่า
บ่ายมันกับ
โอ้ยตัวได้เนาะเอ็กซ์เอาตัวได้ไปขัดกับแม่เอ้าเยอะเอาแม่
ดึงหญ้าขี้ตมติด
ปลาดุกโอ้ยปิ้งปลาดุกหน้าพี่น้องเนาะ
ขาวติดมือ
ช่วงนี้คือว่าแล้ว คันดูหาก็ให้กิน ไปเบิด
ไปคือกันคือว่าผู้นั้นหิว
ปลาดุกมีทั่วหน้าพี่น้องมี มีเต็มอยู่แถวตรงหน้า เฮาดูหาไม่กิน ดูไปใส่เบ็ด
แม่เลยจะลงคิดแถวพายแถวนะ
เบ็ดอีกอะ
จะไป
บ่เมื่อยเนาะ
เมื่อยโยหักจะไป ไปห้าก็นั่งอยู่ห้องบ่ไปไกล
เมื่อย เมื่อยก็นั่งนอนอยู่เลย มากไปพี่น้องเอ้ย
<laughs> ได้กินอยู่ก็จะไป
ดูซื่อๆบ่เป็น อยากไป คิดเบ็ด
มองนั่นก็ได้มองนี่ก็ได้ไปจอบ
คิดเห็นจะจ่อยแล้วก็
อืมที่เห็นอยู่ ลงมาสู่ไปหาเห็ดเด็ก
บางเทื่อก็บ่ได้ ย่างมาเมื่อยซื่อ
ได้ดอกว่านี่ก็ลง ได้อันปลาดุกตัวนึง
อืม
ปลาขาวที่หาโตแล้วก็มา
ใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อพี่น้องกำลังพอดีกิน
ผมใส่ตู้เย็นชู้ละ
มา สมแห้งแล้ว อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ ปาดตัวหอยก็ได้
เอารถมาใหญ่นะ
นะ
แกงห้อยไม่มักมาน้อยจุ
ไงเธอปกติ
มาเลือกไปช่วยเจ้าเห็ดเด้อ
อืม
ต้มรส ต้มละถอกออกจังปิ้ง
อืม คักขนาด
มันจะจอยลายมือละครั้งฮะ เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดแล้วใส่ในกล่อง
เนื้ออะไรไหมแค่ของวะ เฮ้ยมันกินเฮ็ดอยู่แล้ว
ไม่หอยนะกล่อง ก็มีเฮ็ดนั่นใส่เฮ็ดเลี้ยงอยู่ค่ะ
หอยเหลืองกินเฮ็ด หางเกิดเรื่องแม่ปาน
กินเจ้ากันก็ น้ำหมักบวบ แกงแกงแกงใส่หมักบวบ
อืมแกงหอยใส่หมกบวบพี่น้อง
จะผักกาดมันถือกันแท้ๆนะ
อืม มันมีกับผักคาดพี่น้อง
มันงามมันก็เลยเก็บเอา
งามแต่ตัวนี้ ถ้าแม่จะอ่อนก็เลยเก็บมา
หยอดใหญ่
กินกับแกงใหม่ก็ได้พวกเนี้ย
อืม
ผักคาดนะ
ไปเบิด
อืม
ปิ้งปลาปิ้งยัง
อ๋อปิ้งปลาจำแจ่วเนาะ บรรยากาศทั้งมันก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย
ขึ้นบนมือแล้วมัน
ครึ้มครึ้ม อืม
เจ้าคือเห็นแดดหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม แดดแจ่มมาหน่อยหนึ่ง บอกว่าสิบนาที
ก็มืดตึ๊บไป
มืดตึ๊บไปอีกแล้ว ที่เบ็ดกับปีนี้ ปลาเค็ง
ได้แต่เดียว
ปลาเค็งโบราณเนาะ ถ้าแม่ได้เธอเดียวพี่น้องได้หลายๆเนี่ย
ถึงบ่มี เดี๋ยวถ้วยเพ้อบักใหญ่หนึ่งแล้วถ้วยถ้วยถวดขึ้น
มือควันนะเนาะ สุดแบ่งมาให้ร้านนะบ่แม่
อืมแบ่งมาให้ร้านนะ
สุดแล้วได้หลาย
ให้เรียกนะ ใส่ให้นะ ตัวน้อยมัน
แต่เก้านั้น ถ้าแม่ไปได้เธอละครึ่งกระตา
เลือกเครื่องกระตาก็ได้เทื่อละของสองของ
แต่ข้าวเฮายังน้อย อายุสิบห้าสิบหกนะ
ได้เลยได้ตะกี้นะ
ถ้าแม่ได้ดิ
ปรากฏก็ได้เทื่อสิบเทื่อเจ้าโต สี่ห้าโตว่าบ่ได้แต่ตกปรากฏนะไปแต่ละมื้อปัดกาเฮ็ดชวนประธานนี่มันบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้
บ่ได้บ่ลงไปคิดทั้งลุ่มบ่ได้บ่ครับ
จักแล้วบ่ได้ไปจักเทื่อ
คิดทั้งไต่ชลประทาน ใช่เรื่องมันคือเก่าดอก คือมื้อนี่ไผคนหลายกว่าปาก
อืมตะกี้คนบ่เคยหลายเนาะ
อือ
เก่าน่ะก็ปั๊มอยู่แถวไหนาน่ะ
อืม
ป่าหลาย
แม่นแหละ
ปลาเค็งน้อย
<laughs> พวกคิดเบ็ดเนี่ยเป็นตะม่วนได้พี่น้อง
กูบ่เคยลงห้วยนี่ค่ะแม่อ่อนครับบ่เคย
อืมพระเจ้าคิดแล้วให้นะ เข่งหลายตะกี้
แถวไหนา แม่ไปมันของป้าเขา แม่บ่ถูกคลิปเด้อ จะไปน้องไปพายเข้าไปมันบ่มันบ่หนีเด้ ถ้ามันมาหลายมันบ่ได้หนีได้
หลายอยู่ห่วยนะ
อืม เขาผัดบ่เคยแหละมันนั่งบ่เฮิงหั่นนะ
ใจบ่ติดเฮานะ
ใจบ่ติด
บางเทื่อสองชั่วโมงก็บ่มาเนาะ
มันมามันบ่หนีได้ น้ำใหญ่
ในหน้านั้นติดบ่วางไข่มดแดง
อืม
อยู่ๆมาเนาะ
มันผัดบ่ไหวบาด
บ่ได้ก็ง่ายบ่อน
อืม หลายบ่อน
ครับ ทางดูง่าย
คิดหลายบ่อนเปลืองไข่มดแดง
อืม
มันกินให้นาน แล้วคิดหวยน้ำมากสาดออกกลาง เมื่อวานพึกออกไปเขาไหลลงไปแล้วน้ำก็น้ำขึ้นมาตะกี้นะ
อืม
บวเบียบวเบียขึ้นมา ก็วันเจ็ดลงมาเค็มตะพัง
ผ่านเลาะอันบ่
คิดเอาอืม ปีนั้นห้อยกระซ้ำบักใหญ่เต็ม
อืม
จนได้เฮ็ดปลาแดกในเครื่องให้
โอ้ หลายแต่แท้เนาะ
พอจะว่า จะไปเอาไม่ใช่เฮ้ย เอาน้ำมันนั่นแล้วอ่ะน้ำพายน้ำน้ำหัวใหญ่ ในจึงนาคาโรงพยาบาลน่ะ
แต่ข้าวให้ยังน้อย
อืมแต่ลูกยังน้อย จะได้ปีเดียวแล้วได้หลาย
มื้อนี้โอ้ย
อาหารก็ได้อยู่เทื่อเต็มของ
ยังพอจะกินแล้ว ปลาดุกพี่น้องยังหลายเนี่ย
อืม
ปลาดุกหน้าครับใจเบ็ดเนี่ยยังพอได้กิน
ปลาเค็งก็เบิดละ
ปลาเค็งนั่นก็ชื่อว่าปีนี้
บ่มีอีหลีหรอก
อึดอีหลี เก้าเนาะลงคิดแค่พายหนูโอ้ยปลาเค็งจืด
อืม น้องชายมันซ้ำสิเอา
อืม
หยุดมา แม่ร้อยว่าไว้กินยามแลงเชิญมันจะอยู่ให้มึง <laughs> แล้วแม่นอีหลี
เบิร์น เบิร์นนี้เบิด
อืม มันไปอยู่เหรอ
อืม ลูกกับบ่ไร
อยู่คนละหน่อยเนาะ
เครื่องห่วยกับบ่มีเลยแม่ จึงแฮบ่ค่อยได้นะ
เอาหน่อย คิดเบ็ดก็บ่เห็นนะแต่ก็ปลาเค็งมาก่อน
อืม บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เจ้าคิดเป็นหวยนี่ป่าใหญ่มากวนปลาเค็งมาแล้วก็
กลัว
เต็มแล้วไปแล้วดงเด้งเด้ง ปลาที่แตกจากจากแล้วก็แม่นแล้วปลาปลาใหญ่มา
อืม
อันนี้ผมมีนั่งเบิดมือก็เว้นปลาซิวแตก แตกละหน่อยนะ
ง่ายๆบ่ไรเก่าปานในเนาะ
ปลาในแต่เก่าไม่เคยเอา
อืม
ทำพามือฝ่ามือละได้อยู่
เก่าปานในมันมาแต่ของพี่น้องมาป่ามาแต่แม่น้ำของ
ในปลากด ปลากดในม้วนนะ
อืม
มันดึงแห้ง
บ่
ไปเบิดนะ จะซาดู
มันขาดบ่
มันขาดและปากมันซา
แขวมันคม
อืมแถมคม พี่หนาวนะน้องให้ปากซ้ำนี่ปากคอใหญ่ ซ้ำแขนแม่นี่
กินเบ็ด
มันกินเบ็ดเลยห้วยจนจะเอาขึ้นบ่ได้
ปลา
ขึ้นหอดเทิงบัด
รุด
ใช่แม่นว่าตะพังน่ะมันค่อยน่ะบ่ได้ อันนี้มันตะพังเพียงได้เฮานั่ง
อืม อืม
ลุกขึ้นมาพอลุดต้มไล่คุบเอา
อืม
<laughs> สองมือคุมเอา จึงได้ได้ใส่ของ
ขาด ขาดที่ได้ มันขาดที่บ่ได้ครับ
มาได้หนึ่งกินเฉย
ขึ้นมาก็ยังตก นั่น
มันบ่ขาดบ่ได้ ป่าใหญ่มากินปีนี้
อืม ว่าหันเด้เนาะพี่น้องเฮาถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่
อืม สองเถื่อสองโต
เอาเบ็ดแม่กับแม่ไปสอง
เอาสองหลังเหรอจนเบิดเบ็ดมาติดไปสองหลัง
สองหลังเลย นั่งบนเดียว
บ่ได้แยกใส่หลาย เรายังห้อยแยกไปซ้อนเพียงคันหาคัน ขาดตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
อืม
ปีนั้นก็ปลาดุกพันน่ะไป
ขาดบ่
ขาดเบ็ดหลังเดียว แล่นขึ้นมาให้พ่อเจ้าแยกให้ ลงไปมันก็บ่มาเลยเนาะมันไป
อืม
<laughs> ในปากของลายนะ เดี๋ยวนี้ไม่ให้หยัง ไปไหนก็มีกิเลสอยู่ เพราะว่ามันเบิดป่าบ่ป่าว่าทางโฮมหัว
อืม
ต้องใช้ทางโฮมหัว
ปลายังบ่หม อืมแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ใจหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคนจุบองจุบอนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี